สวัสดีครับก๊อฟครับตอนนี้ผมอยู่ใน Toyota Majesty นะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ จะติดตั้งชุดอะไรครับ อดใจรอครับ สักครู่เดียว สวัสดีครับผมก๊อฟครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน Toyota Majesty นะครับ วันนี้นะครับเราทำการติดตั้งในส่วนของระบบ interface Android ครับ เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลยครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับ ต้องขอบอกเลยเป็นตัวใหม่ล่าสุดครับ CPU Z ครับ เป็นเวอร์ชัน9.0 นะครับ นี่ครับเวอร์ชัน9.0 เลยครับ ตัวใหม่ล่าสุดครับ โอเคครับ มีอะไรบ้างครับ เหมือนเดิมเลยครับ Google Map ครับ แผนที่นำทางครับ นะครับ ท่องเที่ยวทั่วไทยครับ สะดวกสบายที่สุดครับ สามารถใช้คำสั่งเสียงได้นะครับ สยามพารากอนนะครับสยามพารากอนมาเรียบร้อยแล้วครับ สามารถใช้คำสั่งเสียงได้ครับ โอเคเดินทางครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็มาดูในส่วนต่อไปครับ ส่วนต่อไปไม่พลาดนะครับ กับ YouTube ครับ มีทุกคอนเทนต์เลยครับ ก็ยังสามารถใช้คำสั่งเสียงได้เช่นเดียวกันครับ The Voice Thailand มาแล้วครับ The Voice Thailand ครับ เดี๋ยวลองมาฟังสักหนึ่งเพลงครับ นี่ครับ ก็สามารถดังเบานะครับ ได้จากวงพวงมาลัยเลยครับ นะครับ ก็สามารถนะครับ เลือกชมรายการอื่นต่อได้เลยครับ พิเศษไปกว่านั้นนะครับ สามารถ split screen ได้เลยครับ เวอร์ชัน 9.0 ครับ นะครับ ซ้ายมือนะครับ เป็น YouTube ครับ ขวามือนะครับ เราก็ดูในส่วนของ Google Map ต่อครับ เรียบร้อยแล้วครับ เปิดเพลินทุกการเดินทางจริงครับท่านผู้ชมครับ เราอยากดู YouTube เต็มจอครับ เลื่อนมาเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็มาดูในส่วนต่อไปครับ อันนี้นะครับได้ทำการติดตั้งในส่วนของดิจิตอลทีวีครับของอาสุกะครับ
พิชชา
นะครับรองรับความเร็วสูงสุดครับ
มีสองชื่อมีสองชื่อคุณพีพิชชาค่ะตอนที่ถูกยิงเนี่ยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมย้อนกลับไปเหตุการณ์คือบ้าน
3579 ครับอมรินทร์ทีวีครับ รองรับความเร็วสูงสุดครับ
เปลี่ยนชุดก่อนแล้วกันนะคะ
ข่าวสดรายวันครับ ไม่มีรายเดือนครับ
แล้วตอนที่เกิดเรื่องเนี่ยเมียของโอนายางอ่ะอุ้มลูกอยู่เลย
โอเคครับ
อุ้มลูกยืนอยู่ตรงประ
และยังมีแอปพลิเคชันอื่นๆอีกมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Netflix นะครับ JOOX นะครับ เพลงออนไลน์นะครับ โหลดแอปเพิ่มนะเรียกว่า Google Play Store นั่นเองนะครับ ในส่วนของกล้องรอบคันนะครับ ก็ยังคงติดเหมือนเดิมครับ ยังไม่พอนะครับคันนี้ก็มาในส่วนของกล้องบันทึกหน้าหลังด้วยนะครับ ที่เป็นกระจกนะครับ ตรงรุ่นนะครับของ MAJESTY เลยครับ นี่ครับ อันนี้คือในส่วนของด้านหลังนะครับ ทัชสกรีนง่ายๆครับ แบ่งได้2หน้าจอครับ ด้านซ้ายนะครับ คือด้านหน้านะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของด้านหลังนะครับ นี่ครับ ภาพนี่คมชัดทีเดียวครับ สามารถกดอัดได้เลยครับ นี่ครับ บันทึกเรียบร้อยครับ ยกเลิกอัดครับ เราก็สามารถเลื่อนดูได้ครับ โอเคครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจงานติดตั้งล้ำๆดีแบบนี้นะครับ สามารถติดต่อผมได้นะครับ ผม Golf นะครับ 063-498-6168 ขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจครับ แล้วรอชมในคลิปต่อไปขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ